สวัสดีครับ พบกับเช้าวันพฤหัสนะครับอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วกำลังจะไปทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้มาให้ดูก่อนนะครับ ของจากร้านของฝากหาดใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นหมึกเชอรี่นะครับสองถุงที่ท่านเห็นนะครับ จะเป็นถุงละครึ่งกิโลนะครับสองถุงเท่ากับหนึ่งกิโลนะครับ เราขายในราคา หกร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม อันนี้เดี๋ยวให้คุณลูกค้าดูก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมีออเดอร์ที่จะไปส่งนะครับ ข้างหลังอาจจะรกนิดนึง นะครับ อันนี้เป็นแปดเซียนนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถุงละครึ่งกิโลนะครับสองถุงก็รวมกันแล้วเป็นหนึ่งกิโล ตัวนี้แปดเซียนนะครับ เราขายกิโลละห้าร้อยบาทนะครับ สนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนใกล้ๆ น่าจะเห็นกันเนาะ อ่า อันนี้นะครับเป็นพีตาเอ่ออัลมอนด์สไลด์ข้างบน สองถุงนะครับ อ่า ต่อมาวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมีตัวแมคคาเดเมียนะครับ อืม อันนี้เป็นแบบปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะได้แบบไม่ปอกเปลือกเนี่ยทางร้านเราก็มีนะครับ แต่คือตัวผมไม่แนะนำเพราะว่าแบบไม่ปอกเปลือกครับ ข้างในบางบางเม็ดที่ลูกค้าได้ไปมันอาจจะฝ่อนะครับทำให้คุณภาพมันไม่ดีเท่ากับแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าทางร้านเราที่ว่าทำการแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกเม็ดนะครับเป็นเม็ดที่มีคุณภาพ เม็ดไหนที่ฝ่อหรือว่าเม็ดไหนที่มันไม่สวยเนี่ยเราก็จะเอาออกนะครับ ดังนั้นซื้อแบบนี้คุ้มกว่านะครับหนึ่งกิโลสองถุงนะครับ กิโลละ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบ บาท นะครับ ตัวนี้ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม